ทุกคนเราจะพามาดูดอกไม้สวยงาม สุดๆไปเลย นี่ค่ะ มีแต่ดอกไม้สวยๆนี่ดอกไม้เมืองไทยนะคะทุกคน แต่ว่า อันนี้ก็ใช่นะทุกคนแต่ว่าอันนี้มันกำลัง ต้นมันกำลังจีๆอยู่นะคะเพราะว่า มันยังเล็กอยู่เนาะ มันก็มีต้นอันนั้นด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูของแต่งบ้านคริสต์มาสนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็น ต้นยาง เป็นเทียนไข่นะคะทุกคนจุดอันนี้เป็นเทียน เขาจะทำแบบนี้นะ นี่ค่ะ เอาไปให้ของขวัญนะคะเราจะพาเข้าไปดูต้น การตกแต่งต้นคริสต์มาสก่อนนะคะ นี่ค่ะโอ้เทียนสวยงามมากเลย นี่ค่ะ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้แต่เขาไม่ได้บอกไว้เนาะ170อันนี้เป็นพวก ตัวนี้ใส่ต้นคริสต์มาสนะคะทุกคน นี่ก็มีค่ะ แต่ว่าดอกไม้อยู่ตรงนู้น นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะโอ้ยตาย อันนี้เป็นดอกไม้ที่ว่าใส่หน้าประตู อันนี้ก็ใช่นะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้จะสวยงามนะราคาก็ไม่เยอะ วันนี้พี่ตาจะพามาเที่ยว ร้านที่ตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะทุกคนนะ แต่งของแต่งบ้านไว้อันนั้นเถอะเนาะ อยู่ตรงนี้เพียบเลย เนี่ย ตรงนี้เป็นตุ๊กตุ่น ก็มีม้าทุกปีนะคะพี่น้อง นี่ค่ะของประดับของตกแต่ง เต็มไปหมดเลยพี่น้อง นะคะ อันนี้ เดี๋ยวพี่ตาจะพาเข้าไปข้างในเนาะเพราะมันจะสวยงามมากค่ะ นี่ได้ พี่น้องอันนี้เป็นต้นพืชหน้าร้อนเนาะ พี่ตาก็ถ่ายดีดีมากไม่ดีมากอะไรเนี่ยเพราะว่ามันก็คนมันเยอะ แอบมาถ่ายที่ตนไม่ค่อยมีคน700นะคะทุกคน ต้นนี้ แพงอยู่นะทุกคน ไม่แพงก็เป็นไปไม่ได้ก็แพงอยู่ตลอด นี่ต้นนิดเดียวเองเห็นไหมล่ะ เนี่ย มันก็สวย วันนี้พามาชมสวนดอกไม้ เดี๋ยวเราจะพามาดูพืช ว่านอะไรก็ไม่รู้เนาะเราก็ไม่รู้จักเราก็เรียกไม่เป็นพี่ตาก็ วันนี้พามาเที่ยวที่ร้านดอกไม้หรือว่าร้านอะไรเนาะ สวัสดีค่ะวันนี้พี่ตาก็พามาเที่ยวที่ร้าน ขายต้นไม้นะขายต้นไม้ดอกไม้นะอันนี้เป็นต้นกล้วยไม้ทุกคน กล้วยไม้เราไม่รู้จักชื่อมัน ราคามัน คุณหน้าขาวมากเลย นี่ราคาแพงมากเลย400 400 500ตกประมาณ1,500เนาะ คิดว่า3 บาทก็พอไม่ต้องเยอะ แต่ข้างในมันมีเสียงเพลงพี่น้อง อันนี้กล้วยไม้ กล้วยไม้นี่ก็ราคา300 900 บาท ต้นละ900 บาททุกคนเดี๋ยวพี่ตาจะพาไปดูต้นตรงนู้นนะทุกคนนะตามไปเลยนะ นี่ค่ะทุกคน พาดูดอกไม้ดีกว่า เพราะว่าดอกไม้ตัวนี้สวยงามมากเลย ว้าว นี่อยากได้มาก ต้นเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยราคาเขาจะเบิงเนี่ย โอ้ ราคาไม่บอก ราคาอยู่ในกระถาง ราคาเท่าไหร่เจ้า โอ้อยากได้อันนี้จังเลยไปซื้อที่ไหนเนี่ย ไม่อยากยกพี่น้องเดี๋ยวยกแล้วเดี๋ยวมันพังเนาะ นี่ค่ะ สวยมากเลยราคา800 100 พัน ต้นนี้นะทุกคน ต้นนี้ราคา 8,000 8,000 ตีเงินไทยเท่าไหร่คะทุกคน แพงสุดๆต้นนี้ 900อ้ายน่ารักมากเลยต้นนี้ นี่ก็มันแตกใบแสกเลยนะมีใบแสกเลยที่บ้านมีไม่เป็นสีทุกคนเจ้าค่ะอยากได้เหมือนกัน แต่ อันนี้ก็900 1,100เนาะ โอ้ยสวยงามมากเลย พี่น้อง เดี๋ยวพามาดูพืชดอกไม้ดีกว่าเนาะ ตรงนู้นมันแพงเกินเดี๋ยวพี่ตาจะเข้าข้างในแต่มันมีเสียงเพลง แต่พี่ตาอาจจะได้ปิดเสียงก็ได้ วันฮาโลวีนหมดไปแล้วทุกคนอันนี้ค่ะ เหมือนพริกเนาะ เหมือนพริก อันนี้เป็นต้นกล้วยไม้ สีสันสวยงามนะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเมืองไทยมีเนาะพี่น้องบ้านเราก็มีเนาะแบบนี้เนาะทุกคน แต่ข้างในเป็น signature นะพี่ตาจะเอาแวบไปหน่อยหนึ่งนะ นี่ค่ะ ของตกแต่งบ้านนะ จัดทรงก่อนทุกคน โอ้ยสวยแล้ว ทุกคน ต้นอันนี้สวยนะคะ ไม่ต้องดูหน้าพี่ตานะนี่สวยมากเลยเพราะว่ามันเหมือนเป็นพริก นะพี่น้องเนาะ มันเหมือนเป็นพริกค่ะนี่ก็เป็น101นะครับทุกคนฮาราวิน300กว่าบาท นี่ค่ะ มันก็คนมันเยอะนะพี่น้องนะเพราะว่าเราจะเข้าข้างในแต่คนมันก็เยอะอยู่ทุกคน เห็นไหม
Mm.
เป็นไง สวยงามมาก ค่ะ พี่น้องเจอคนสวยแล้ว โอ้มองนางสวยมากเลย มองนางสวยมากนางไม้ ปูดโฟกัสขึ้นมาอ๋อนางไปเอาดอกไม้มาทำมงกุฎนะคะสวยงามมากเลย เราไปเอามาทำเลียนแบบมั่งก็ดีเนาะหน้าร้อนปีหน้า ต้นนี้เป็นต้นไม้ เขาประดับบ้านนี่ เป็นร่มนะ
Oh, no. Stop.
อ๋ออันนี้เป็นร่มทุกคนสวยงามหมดนะ เป็นคล้ายๆร่ม แต่เรามาตอนนี้เป็นนกฮูก
Not cool.
นกฮูก ตึ๊ก เป็นตาเหี่ยยอดพี่มันนะ นี่ค่ะ อย่ายุดอ่ะ
Mm.
นี่ค่ะทุกคน นี่เป็นเห็ดใหญ่มากเลย นะ ตัวนี้เขาเป็นเห็ดเป็นกวางเลย เป็นกวาง วันนี้จะพามาดู อันนี้เป็น เห็ดเอ๊ะเราชอบไปเก็บเห็ดเราต้องซื้อเห็ดไปนะไปติดหัวเนาะ มีเห็ดมีนกสีทอง นกข้าวแมว กับกวางดินเดียตัวน้อยๆเห็นไหมล่ะอุ้ยตาย ตรงนี้มีกวางน้อยวันนี้พามาเที่ยว ร้านที่เขาตกแต่ง ของต้นคริสต์มาสเนาะ
Piff och puff.
นี่อันนี้เป็นงานกระรอกน้อยครับทุกคน มีกระรอกน้อย ตัวกวางมากับพระเอกสามีเซ อ๋ออันนี้เป็นตัว หมี เป็นหมีทุกคนโอ้นกฮูกตัวใหญ่มาก เลย
Not cool.
อ๋อ
Oh.
แล้วก็จะเข้าไปตรงนี้ ตอนนี้ก็เป็นเห็ด ตรงนี้เขาให้นั่งได้นะทุกคนแต่ว่า เรามาเจอ signature ก็คือหมีตัวนี้ นี่ค่ะ เป็นร้านที่ว่าเขาประดับของตกแต่งคริสต์มาสนะคะทุกคน นี่ค่ะ โคมฟองโคมไฟ ตอนนี้เป็นร่มสวยงามมากเลยทุกคน เขาเป็นร่มเป็นร่มหลอดไฟนะ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยงามอีกแบบหนึ่ง มีถุงด้วยนะทุกคน เป็นของตกแต่งบ้าน นี่ค่ะ แล้วก็โฟกัสไป ตรงนู้นสวยกว่า พี่น้องไปกับสามี ซื้อกวางน้อย นี่ค่ะ ไปไหม <laughs> อ่ะบรัดทอดนายอ เดี๋ยวยอดพี่มาดูกันสักปิ๊กก็อื่น เดี๋ยวยุดอ่ะ เอออยู่สเต็งอันนี้
Nej, jag öppnar.
เวท ก็ดิ
Det ser så bra.
โอเคไหม นี่ค่ะมีตัวใหญ่มากเลยทุกคน อ๋อมีไฟด้วยเดี๋ยวข้างใน พี่น้องโซนนี้เป็นของตกแต่งบ้านนะคะ เราโฟกัสไปคริสตัลนะคริสตัลสวยงามมากเลยทุกคน เห็นไหมล่ะคะ นี่ค่ะ มาอยู่กับพระเอกเราดีกว่าเนาะ นี่ค่ะที่รักแว่นตาก่อนสิ แว่นตาก่อน อ๋ออันนี้เขาถ่ายไม่ได้เป็นกรง เป็นของตกแต่งบ้านนี่ค่ะทุกคนแต่มาตรงนี้ก็เป็นแบบนี้นะ ก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน